งอันเด้อ อันแม่ใหญ่มีนั่นแหม
แม่ใหญ่มี
เออ
เป็นผู้ใดอีก คือข่อยบ่เคยได้ยินชื่อนี่จักเทื่อ มีอยู่บ่พี่น้องเฮานั่น
โอ้ อันผู้เพิ่นมักเว้าพื้นแม่ดีๆ นะนาง นางมันไปไสหนอ หึ คือบ่เห็น อีอันนี้ จั่งใดจั่งบ่ฮู้เห็นเนาะ
เจ้าหาหยังล่ะแม่
เอ้า ก็ส่องหามึงหั่นติ
เจ้ามาส่องหาข่อยหยัง ข่อยก็นั่งอยู่นี่
อุ้ย จักหล่าส่องมาคือบ่พ้อ
อุ้ย
มันตัวใหญ่โพดบ่
ซั่นละเขาเอิ้นว่าตาผู้เฒ่า ฮู้จักว่าเจ้าของเฒ่าบ่
โอ้ย ฮู้อยู่ <laughs> มื้อนี้ก็ฮู้อยู่
นำหาข่อยเฮ็ดหยังดูดิ
โอ้ มึงไปวัดแน่เด้อ มื้ออื่นเด้อ
ไปวัด
เออ ไปย้ายข้าวสากนั่นให้กูแน่
แน่ เจ้าคือบ่ไป
โอ้ย กูคือสิบ่ได้ไปดอก กูยาก กูแม่นาง ให้ลูกไปก็สิบ่แล้วบ่
เออ ไปก็ได้อยู่ ให้ข่อยไปย้ายข้าวสากให้เจ้า
เออ อันกูบ่ได้อยู่แหม เบิ่งติล่ะ กูยากแฮง มื้ออื่นกูสิมีธุระไปเด้อ
เออ ข่อยไปเฮ็ดให้เจ้าอยู่ดอก ข่อยฮู้อยู่ดอก ข่อยไปนำเจ้าคู่ปี ข่อยฮู้อยู่
เออ นั่นล่ะ เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะเด้อ
เออ
อันปู่สังกะสา ย่าสังกะสี เฮาเจ้าที่เจ้าทาง ผีอยู่ไฮ่อยู่นานะนาง
เออ ข่อยฮู้เบิดละแม่ ข่อยไปนำเจ้าคู่ปี ข่อยจำได้เบิด
โอ้ย จักแล้ว ย้านบ่ฮู้น่ะเนาะ
เออ พี่น้องเฮากะพ่อใหญ่สาย พ่อใหญ่ดี พ่อใหญ่มี พ่อใหญ่มา เท่านั้นตัวพี่น้องเฮาสี่คน แม่นบ่แม่ นี่ตัวเจ้าเอิ้นกินสี่คนเท่านี้
เออ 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 นั่นละ บัดนี้เดี๋ยวอันตัวหนึ่งอันเด้อ อันแม่ใหญ่มีนั่นแหม
แม่ใหญ่มี
เออ
เป็นผู้ใดอีก คือข่อยบ่เคยได้ยินชื่อนี่จักเทื่อ มีอยู่บ่พี่น้องเฮานั่น
โอ้ย ใหญ่มีนั่น อันผู้เพิ่นมักเว้าพื้นแม่ดีๆ นั่น เอิ้นเพิ่นมากินนำแน่
เพิ่นมาเว้าพื้นเจ้า เอิ้นเพิ่นมากินลาบกินข้าวสาก
เออ เอิ้นเพิ่นมากินนำแน่
โอ้ พ่อใหญ่สี พ่อใหญ่สา พ่อใหญ่มา พ่อใหญ่มี แม่ใหญ่มี
เออ แม่ใหญ่มีอีก มันมีสองมีนั่นเด้ เออ
เออ
เอิ้นเพิ่นมานำแน่เด้อลูกเด้อ
เออ
ผู้เป็นแม่ใหญ่มีนี่เพิ่นมักเว้าพื้นแม่
โอ้ ให้เอิ้นเพิ่น เอิ้นมารับเอาข้าวสาก เพิ่นยากนำแต่เจ้าว่าซั่น
เออ เพิ่นยากนำแต่แม่
โอ้ เออ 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 ข่อยสิเอิ้นเพิ่นมารับส่วนบุญนำอยู่ดอก
อันพ่อใส่พ่อใหญ่สานั่นแหม
พ่อใหญ่สา
พ่อใหญ่สานี่ก็คือกันไดนาง
เป็นหยังอีกพ่อใหญ่อันนี้
อันก็มักเว้าแม่จังซั่นจังซี่แหละ เกิดเป็นมื้อเป็นเว็นนั่นน่ะ
เอิ้นมารับข้าวสากอีก
แม่น
เป็นหกบ่ซั่น
เออ เป็นหกคนได
โอ้ พวกมักเว้าพื้น พวกมักว่าคน เอิ้นมารับข้าวสากให้เบิดแม่นบ่
แม่น เพราะ เออ แม่น ตัว เพราะเพิ่นได้ส่วนบุญนำเฮาเนาะ
โอ้ มันได้ส่วนบุญเพราะมาเซาเว้าพื้นเฮา
โอ้ กะซั่นตั๋วน่ะ
โอ้ เดี๋ยวข้อยจัดให้เลยแม่ ข้อยจะกรวดน้ำให้แบบหนักเลย
เออ จั่งซั่นล่ะ แม่มาสั่งเป็นดิบเป็นดีไว้เด้นี่ เป็นชิ้นเป็นตอนเลยเด้อ
โอเค โอเค ข้อยจำได้ พ่อใหญ่ศรี พ่อใหญ่สา พ่อใหญ่มา พ่อใหญ่มี ยายสา ยายศรี โอเค
เออ
ข้อยสิจัดให้แบบหนัก เดี๋ยวข้อยสิเอาน้ำไปจักแกลลอนหนึ่ง
เออ
หยาดน้ำให้มันหนักมันไปเลย พวกมักเว้าพื้น
เออ จั่งซั่นตั๋ว
เออ โอเค โอเค เอิ้นมากินข้าวสากนำ มันจะ
แม่น
สิเซาเว้าพื้นเฮาละแม่เนาะ
เออ
ไป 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 เดี๋ยวข้อยจัดให้เลยมื้ออื่น
มารับเอาผลบุญ บุญเด้อ พวกเว้าพื้นกูนั่น มันจั่งสิได้เซาเว้าพื้นนั่นแหม มารับเอาผลบุญผลทานนำลูกข้อยเด้อ มื้ออื่นนี่เด้อ